เรเข้ามาค่ะเรเข้ามาถ้าคุณผู้ชม พี่ป้านาอา ลูกเด็กเล็กแดงชอบสาระผสมความฮาและเสียงหัวเราะต้องห้ามพลาดรายการนี้ค่ะ บางกอก
จะบอกให้
โอ้ย
บ้าบอ เจอกันบ่อย
สุดยอด เออหนูอะมาครั้งแรก แล้วก็เป็นเด็กอะไรที่แบบสสงบเสงี่ยมเจียมตัวที่สุด
โอ้โอ้โอ้
ถึงกับต้องหันหน้าหนีเลยเหรอคะคุณแม่แฟรี่ แหมแค่สัมภาษณ์ยังฟาดมุกกันโบ๊ะบะโบ๊ะบะขนาดเนี้ย ถ้าถึงวันออกอากาศไม่ต้องขำกันจนกรามค้างเลยหรือไงคะ
คือที่จริงอะข่าวมันมีสาระอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราแค่อยากจะทำให้เช้าเช้าเช้าของแต่ละคนเนี่ยไม่เครียด
ในช่วงของข่าวของ พี พี ที วี เนี่ยนะคะเขาแซบเขาเด็ดเขาถึงเครื่องอยู่แล้ว เราดูจริงจังไปแล้ว พอมาเจอเราสามคนเนี่ยอยากให้ผ่อนคลายแล้วก็เบาสมองลงบ้างอืมมีเรื่องอะไรที่แบบว่าทันสถานการณ์ทันยุคทันสมัย เราก็จะมาเมาให้ฟังกัน ข่าวอะไรข่าวอะไรข่าวอะไร มีอะไร
ไอ้คนพูดนะพูดนะพูดนะ
ใช่ค่ะใช่ให้เพื่อนพูดบ้างสิคะพี่ชมพู่ ความสนุกยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะระหว่างสัมภาษณ์พี่ชมพู่เขาก็
อะไรผมไม่ใช่ไม่ต้องไปสนใจเขา เราไม่ต้องไปสนใจเขา เนี่ยเนี่ยเราเนี่ยวินี่เขาหาคนถูกนะ เราเนี่ยเป็นคนสอดรู้เหมือนกันนะ
กล้องถ่ายดูเห็นข้างหลังอยู่
เขาไม่เห็นเขากอดตัดเอาแต่ตรงนี้
พ่อบุญธรรมทาราทั้งนั้น
อ๋อ
คุยกันต่อ ทำนี่ต้องได้กันก่อนด้วยป่ะ ไม่จำเป็น แล้วแต่การตกลง
โอ้ยและแม้และแม้และจะมีสาระจริง ๆ ใช่ไหมรายการเนี้ย ยังไงก็ฝากตามด้วยนะคะคุณผู้ชม รายการใหม่แกะกล่องจาก PPTVHD สามสิบหก บางกอก จะบอกให้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที